สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณปรือใบนาดได้มีการโพสต์ข้อความ และรูปภาพ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า เอาแซ่ ได้รู้กันไปเลย ว่าจังหวัดสกลนคร จะทำการโปรโมทจังหวัด แต่มันสิ้นไร้คนดี คนที่ควรเอามาเชิดหน้าชูตา เป็นเกียรติของจังหวัด ไม่มีแล้ว ถึงได้เห็น จำเลยมาตรา 288 เป็นคนเด่น คนดีศรีสกล ถึงขั้นมาทาบทาม จะให้ไปเป็นพระเอก นางเอก MV และก็จะให้แสดงหนังสั้น โปรโมทให้จังหวัด ประเทศมันเข้าขั้นอัปยศแล้วเหรอ ผู้นำจังหวัดถึงจะยกยอเชิดชูจำเลย สังคมป่วยจริงๆ ไอ้ผู้กำกับสิ้นคิด หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ขนาดจังหวัดมุกดาหารยังเอามันขึ้นเวทีงานกาชาดเลย แล้วประสาอะไรที่จังหวัดสกลนครที่จะเอาบ้างไม่ได้ ชิบหายละงานนี้ศาลต้องตัดสินเร็วๆ ผู้ต้องหาคือของดีสกลนคร จังหวัดนี้คนดีหนีไป ปลอคิดได้ไง อยากได้พระเอกหน้ายับยนฮ่าฮ่าฮ่าคนมีคดีคือคนดี สกลนครโอลีช่วยกันส่งประกวดคำขวัญประจำจังหวัดอันใหม่ได้ฮ่าฮ่าฮ่าอยากเห็นความต่ำตมให้มาชมที่สกลนคร พอได้ไหมฮ่าฮ่าฮ่าบื้ยอยากให้พวกมันไปอยู่รวมกันในสกลนคร อย่าออกมาเพ่นพ่านบนโลกภายนอก สงสารคนสกลนครที่มีศีลธรรมและมีศักดิ์ศรีนะ จะอยู่ร่วมกับผู้นำที่ต่ำตมและกวนลวงโลกได้ยังไง ขอให้เจ๊ง ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ทั้งคนคิด จะทำ ทั้งพวก สนับสนุน เลว คอยดูมัน มันก็ทำได้ทุกครั้ง เพราะคนใหญ่ให้การสนับสนุน แลกอะไรนะ ฮ่าฮ่าฮ่า แรกอะไรคะ อยากจะพูดแรงๆ ง้าว ตั้งแต่ FC ครั้ง โอนไป จนถึงผู้นำจังหวัด ฮ่าฮ่าฮ่า อยากให้เห็นความต่ำตม ให้มาชมที่สกลนคร คล้อง จองหรือยัง ฮ่าฮ่าฮ่า เริดเริด อีก คนมีคดี คือคนดีศรีสกล ฮ่าฮ่าฮ่า สั้น กระชับ ชัดเจน สุดจะบรรยาย ง่าวกันหมด ง่าว แต่ง่าวว่า ทำไมจังหวัดนี้ ไม่รู้สึกรู้สาอะไรกันหรอ คุณปรือใบนาด ได้มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า คิดได้ไง จะเอาคนมีคดีไปโปรโมทจังหวัด จังหวัดนี้ กินเนื้อ ด็อก ความคิด เลยได้แค่นี้ ฮ่าฮ่าฮ่า กว่าคดีจะจบ สงสัยดังเป็นพลุแตก ฮ่าฮ่าฮ่า ดังในทางไหนละจ๊ะ ดังในทางที่ชั่ว ก็ไม่เอาด้วยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เรามาต่อกันที่ทางด้าน ชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ โซเชียลท่านนี้ก็คือ คุณโมนาย ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มมดคันไฟ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า หืม ม่วนคักหลาย ลืมไปอ้าว กูเป็นเมียจำเลย ฆ่าหลานกูนี่นา แล้วกูก็ช่วย อำพรางวางเสื้อผ้า กระจัดกระจาย เพื่อให้คนมาเห็นแล้ว เอาไปทำพิธีตามศาสนา แต่ไม่เป็นไร ไหนๆก็ตายไปแล้ว คนอยู่ก็รวยกันทุกคน คุณตาได้กล่าวไว้ ทุกคนรวยมีความสุขเพราะหลานนะ ถ้าหลานไม่ตาย ก็คงเป็นชาวไร่ ชาวสวนธรรมดาไปวันๆหลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ข้อเท็จจริง 1. พยานปากเอก ที่เห็นเหตุการณ์กลับคำให้การ โจทก์เห็นแต่เงียบ ไม่ยอมทำอะไร 2. จำเลยมายุ่งเหยิงกับพยานหลายครั้ง โจทก์ก็ไม่ทำอะไรเลย พากันไร้หัวเราะต่อ กระซิบ กระซิก ขอสติกเกอร์จาก FC ปากบอกว่ารักลูกรักหลาน แต่คดีกลับไม่ให้ความสนใจ เฮ้อ แถมตายังออกมาพูดเรื่อยๆ มีนาผบ.ตร.ถึงได้ แสมแพรมออกมาว่า นอกจากจะยุ่งยากในการเก็บหลักฐาน ข้อมูลแล้ว แบบความร่วมมือน้อยด้วย พวกเขาคิดว่าอัยการ ทนาย จำเลย ไม่ได้ตั้งทีมงาน มาจับตาดู ดีไม่ดี ที่พากันออกคลิปมา ถ้ามันเป็นประโยชน์ กับจำเลย คดีนี้ มันอาจจะโดนลงโทษน้อยที่สุดก็ได้ ขอให้เวรกรรมตามสนองพวกมัน อย่างเร็ววัน ไม่ได้เป็นแค่เมียจำเลย มันได้ตำแหน่งจำเลยที่สอง นางเถิกลืมกำพืช ลืมตัวตน ลืมสนิท มั่นใจตัวเองคัก ทำไมเขาไม่อายใจตัวเองบ้าง ทั้งผัวทั้งเมีย ด้านเกินต้าน คนอยู่ก็อยู่ไป คนตายก็ตายไปแล้ว จะให้ทำยังไง สงสารเวทนา เหยื่อเหลือเกิน ไม่มีสำนึกผิด บาปแม้แต่นิดเดียว นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ